โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปรีวิวการใช้งานสินค้าตัว AMX FX3U 26MR-E นะครับ กับตัว AMX FX3U 26MT-E นั่นเองนะครับ ก็คือตัว Compact PLC ราคาไม่แพงจากตัวยี่ห้อ AMSAMOTION ครับ เวลาเราซื้อสินค้าตัวนี้ไปนะครับ ก็จะมีข้อสงสัยว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใช้งานยังไงนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปสั้นๆออกมานะครับ ให้สามารถใช้สินค้าตัวนี้ได้อย่างเต็มสมรรถภาพของมันนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องคุณสมบัติพื้นฐานของตัว PLC ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างการเชื่อมต่อตำแหน่งข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็มาดูในภาคขาเข้า Input กับภาคขาออกนะครับ ทั้งตัว High Speed แล้วก็ตัว Analog นั่นเองนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ตัว PLC ตัวนี้เนี่ยก็เป็น PLC แบบ Compact นะครับ ฝั่งขาเข้าเนี่ยถ้าเราเปิดออกมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าต้องจ่ายไฟ 24 โวลต์เข้าไปก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น terminal สำหรับเชื่อมต่อผ่านเครือข่าย RS485 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถเป็นได้ทั้ง Modbus Master นะครับสำหรับ RS485 แล้วก็ Modbus Slave ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการ config ตรงนี้มันมีคลิปแยกที่ผมสอนทำเอาไว้แล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว SS ซึ่งหากคนที่ใช้ PLC คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ว่าตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะต่อขาเข้าแบบ Sink หรือแบบ Source ก็ได้ครับ ถ้าแบบ Sink ก็ไฟ 24 เนี่ยเข้าไปที่ SS แล้วเอา 0 โวลต์เนี่ยเข้าไปแต่ละ Input นะครับ ถ้าแบบ Source ก็คือกลับกันนั่นเองนะครับ โดยตัว High Speed Counter นะครับ เราจะมีตั้งแต่ฝั่ง X0 จนถึง X5 นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 Input ที่สามารถใช้ High Speed Counter ได้นะครับ ถัดลงมาเนี่ยพอลงมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมีพอร์ตวงกลม 8 pin ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า RS422 ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้เชื่อมต่อกับสายเขียนโปรแกรมนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาเราต้องการจะเขียนโปรแกรม ladder เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ หรือใช้พอร์ตนี้ในการเชื่อมต่อกับหน้าจอ HMI ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต Ethernet นี่นะครับ ก็สามารถใช้ในการเขียนโปรแกรมได้เช่นกันนะครับ หรือใช้ Communicate กับหน้าจอผ่านโปรโตคอลอย่าง Modbus TCP/IP ก็ทำได้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าเราเขียนแอป SCADA เราอยากจะ Communicate ผ่านตัวพอร์ตนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งทาง Factonation ก็มีสอนเอาไว้นะครับ ถัดมาพอเปิดมาดูทางขวาตรงนี้ ก็เป็นสวิตช์ตัว Run Stop นะครับ แล้วข้างล่างนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของภาคขาออกนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งขาออกเนี่ยมีอยู่ 10 จุดนะครับ แล้วก็มีการแบ่ง COM ออกมาเป็น COM 0และ COM 1ก็มี common 2 อันให้เลือกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ทางฝั่งขวาล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของ Analog นะครับ ตรงนี้จะมี Analog Input อยู่ 2 จุดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการกำหนดได้นะครับว่า Analog In เนี่ยเราใช้เป็นโหมดที่เป็น Voltage หรือโหมดที่เป็น Current นะครับก็คือแรงดันหรือกระแสก็สามารถเลือกได้จาก dip switch ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในช่วงกลางๆของคลิปนี้จะไปดูวิธีการใช้ตรงนี้กันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับฝั่งขวาล่างสุดตรงนี้ก็เป็น analog output นะครับจะมีอยู่ 1 ขานะครับ ซึ่งก็จะมีโหมดที่เป็น voltage แล้วก็โหมดที่เป็น current V กับ I นะครับ ส่วนหากใครไม่ได้ใช้แบบ relay นะครับ ไปใช้แบบ transistor นะครับ หน้าตาก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหากอยากจะเอาขาออกตรงนี้ไปขับพวก stepping motor ออกเป็น pulse output นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ขานะครับ Y0 กับ Y1 ที่สามารถออก high speed pulse output ได้นะครับ ความถี่สูงสุดที่ 100 kHz นะครับ ก็แปลว่าตัวนี้นะครับสามารถคุมตัว stepping motor มากสุดได้ 2 แกนนะครับ หากอยากได้มากกว่านี้ก็จำเป็นต้องใช้รุ่นที่มีขาออกมากกว่านี้ หรือใช้ 2 ตัวแล้วก็เชื่อมกันผ่าน RS485 นะครับ โอเคครับ ตัวอย่างการเชื่อมต่อนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวเคเบิลอันนี้นะครับ ในการเสียบเข้ากับ PLC ไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมผ่านโปรแกรม GX Work นั่นเองนะครับ หรือนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเราสามารถใช้สาย Ethernet เนี่ยเสียบเข้าไปที่พอร์ตนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ตัว default IP address ของ PLC เนี่ยก็คือมีกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ เป็น 192.168.1.18 ซึ่งวิธีการ config IP address นะครับ ก็มีสอนในคลิปนะครับ หรือจะไปอ้างอิงจาก manual ก็ได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้พอร์ต Ethernet ในการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะทำให้พอร์ต RS422 ตรงนี้ว่างนะครับทำให้เราสามารถไปเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอได้นะครับ พร้อมกับทำการเขียนโปรแกรมไปในตัว ไม่จำเป็นต้องถอดๆเสียบๆนั่นเองนะครับ หรือหากใครอยากไปประยุกต์ใช้กับ MODBUS Gateway นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คลิปสอนก็อยู่ใน description นั่นเองนะครับ โอเคครับ พอเราเห็นตัวอย่างการเชื่อมต่อเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เราลองมาดูสิ่งที่สำคัญกับการเขียนโปรแกรม Ladder ของเราบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Special Device Address นะครับ ก็คือตำแหน่งของข้อมูลที่สำคัญนะครับ อ้างอิงจาก manual เนี่ยจะเป็นดังนี้นะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เราควรจะจำไว้นะครับ ก็คือส่วนที่มีตัวอักษรสีแดงๆตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับมันแปลได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า latch นะครับ ก็คือเป็นการจำค่านั่นเองนะครับ บางคนก็จะถามว่าใช้ auxiliary relay M ตรงตำแหน่งไหนถึงจะมีการจำค่านะครับ หรือตัว timer ภายในนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มตั้งแต่ T246 นะครับ ไปจนถึง T255 นะครับ แล้วตัว counter ก็มีแบบ latch เริ่มที่ C100 นะครับ แล้วก็ตัวค่า 16 บิต data register ตัว D นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มจาก D500 นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูภาคขาเข้า Digital Input กันเลยนะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ตัว PLC ตัวนี้สามารถเลือก Input แบบ Single Source ได้นะครับ แล้วก็มี Input ขาเข้าอยู่ 16 ขานะครับ โดยส่วนที่เป็น High Speed Input เนี่ยนะครับ ก็จะอ้างอิงตามตารางนี้นะครับ ยกตัวอย่างบนโต๊ะตอนนี้ของผมนะครับ ผมได้ทำการต่อ PLC นี้นะครับเข้ากับไฟ 24 โวลต์แล้วก็มีตัว rotary encoder ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยผมก็เลยมีการเข้าไปในส่วนของขาเข้านะครับ โดย rotary encoder ของผมตรงนี้นะครับเป็นแบบ 2 เฟส AB นะครับ ผมก็เลยจะอ้างอิงจากตารางข้างล่างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ต่อในตำแหน่งของคอลัมน์ C251 นะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยให้เราเอาเฟส A เนี่ยเข้าไปที่ฝั่ง x0 เอาเฟส B ของ rotary encoder เข้าไปที่ฝั่งของ x1 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอ่านค่าของ pulse มันเนี่ยที่ตำแหน่งข้อมูล C251 ในตัวโปรแกรมเรานะครับ หรือหากท่านอยากต่อแบบอื่นก็สามารถอ้างอิงจากตารางนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างตอนนี้ในโปรแกรม GX Work ของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการแสดงให้เห็นนะครับว่าค่า C251 เนี่ยมันเป็นค่าเท่าไหร่อยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ M8251 ตรงนี้นะครับ อ้างอิงจาก manual เมื่อกี้ ถ้าตัว encoder กำลังหมุนกลับนะครับ มันก็จะทำให้สิ่งนี้ติดนะครับ แต่ถ้ามันหมุนไปเนี่ยตัว M8251 เนี่ยก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างแถวนี้นะครับ ให้อย่าเพิ่งสนใจนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ analog in out นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันต่อนะครับ เราสนใจแค่ 3 บรรทัดบนก่อนนะครับอ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมลองจับตัว encoder นะครับ ของผมเนี่ยเป็นรุ่นที่จะสร้าง 200 pulse ต่อ 1 รอบการหมุนนะครับ แปลว่าถ้าผมลองหมุนไปเห็นนะครับ อย่างแรกเลยนะตัว M8251 เนี่ยจะไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัว pulse เนี่ยก็จะขึ้นตามสเปคของตัว encoder นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบหมุนไปก็คือขึ้นนะครับ หมุนกลับก็คือลง แล้วเราก็สามารถเอาสัญญาณที่มันหมุนกลับเนี่ยไปใช้ได้ด้วยนะครับ เผื่อเรามีเงื่อนไขที่ต้องใช้นะครับ ลำดับถัดไปก็คือตัว analog input นะครับ ก็คือส่วนในรูปนี้นะครับ ส่วนทางขวาล่างของตัว PLC นะครับ อ้างอิงจาก manual นะครับ ได้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราสับ switch on นะครับในตัว dip switch ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเป็นการเลือกโหมด current หรือโหมดกระแสนะครับ ถ้าเราสับเป็น off ก็คือเป็นโหมดของแรงดัน voltage นะครับ แล้วก็มีขาเข้าอยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ มี common 1 จุดนั่นเองนะครับ โดยที่กระแสเนี่ยจะรับตั้งแต่ 0 ถึง 20 มิลลิแอมไม่ใช่ 4 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ส่วน voltage เนี่ยก็รับตั้งแต่ 0 ถึง 10 โวลต์นะครับ โดยการ wiring นะครับก็สามารถทำได้ตามรูปนี้นะครับ ซึ่งอย่างของผมตอนนี้นะครับบนโต๊ะเนี่ยผมก็มีตัวเครื่องกำเนิดตัวสัญญาณ0ถึง10 โวลต์แล้วก็0ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของ ground เข้ากับ common แล้วก็ส่วนที่เป็น voltage ออกกับกระแสออกเนี่ยก็เข้าไปที่ in 1 in 2 โดยตรงนะครับ โดยที่ผมให้ in 1 เนี่ยเป็นกระแสนะครับ in 2 เนี่ยเป็น voltage นะครับ ผมก็เลยสับ dip switch แบบนี้นะครับ แล้วถ้าอ้างอิงจาก manual ต่อนะครับเขาก็บอกไว้ว่าค่าที่มันอ่านได้นะครับ มันจะออกมาที่ตำแหน่ง D8030 สำหรับ analog in ที่ 1 นะครับ แล้วก็ D8031 สำหรับ analog in ที่ 2 นะครับ โดยค่าเนี่ยจะวิ่งตั้งแต่ 0 ถึง 2047 นะครับเรามาลองดูตัวอย่างในตัว ladder กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยบรรทัด 2 บรรทัดนี้นะครับ ผมมีอ่านค่า D8030 กับ D8031 นะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขว่าถ้ามันเกินค่า 1024 เนี่ยจะให้ Y ติดนะครับ สังเกตว่าผมยังไม่ได้เปิดตัวกำเนิดสัญญาณเนี่ยค่ามันก็วิ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็วิ่งตามสภาพแวดล้อมนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราลองเปิดดูนะครับปุ๊บ ตอนนี้กระแสผมเต็ม 20 อยู่เลยนะครับ จะเห็นเกตว่าค่าในเครื่องเนี่ยก็เข้าใกล้เลข 2,000 นะครับ แล้วก็ Y2 ก็ติดตามเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าผมลองลดค่ามันดูนะครับ ผมลองปรับค่ากระแสนะครับ จาก 20 มิลลิแอมเนี่ยให้เหลือสัก 5 มิลลิแอมนะครับ แบบนี้นะครับ ค่าที่อ่านได้เนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ 500 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถดูตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของ voltage นะครับ ถ้าผมลองกด voltage ตอนนี้เป็น0อยู่นะครับผมลองเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตว่าค่าค่อยๆขึ้นนะครับ ในส่วนของ D8031 นะครับ เราจะลองป้อน 10 โวลต์เลยนะครับตอนนี้ก็คือได้ค่าใกล้ๆที่ประมาณ 2,000 นะครับ ตรงนี้เวลาไปใช้งานเงื่อนไขก็อย่าลืมใช้เป็นในส่วนของ interval นะครับ เป็นช่วงของค่านะครับ อย่าไปใช้ค่า absolute ของมันนะครับ เพราะมันก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็คือในส่วนของ Digital Output นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็มี Output อยู่ 10 ตำแหน่งนะครับ มี Common อยู่ 2 จุดนะครับ โดยที่ในส่วนของ High Speed Output นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้แสดงให้ดูนะครับ แต่ก็หากใครใช้รุ่น Transistor นะครับ สามารถเอา Y0 กับ Y1 เนี่ยไปขับได้ 2 แกนมากสุดนะครับ โดยที่มีความถี่มากสุดอยู่ที่ 100 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โดยที่ฟังก์ชันของตัว GX Works ที่มันรองรับนะครับ ก็จะมีพวก PLSV PLSY นะครับ DRVA DRVI ตรงนี้ก็หากใครเคยขับ Stepper Motor ก็น่าคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือสามารถออก pulse ได้ สามารถออกแบบ increment ได้ สามารถออกแบบ absolute ได้นะครับ แต่ในส่วนที่จะแสดงให้เห็นนะครับ ก็คือในส่วนของ analog output นะครับ analog output นะครับ ก็คืออยู่ที่ขวาล่างสุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามันสามารถออก0ถึง10 โวลต์ แล้วก็ออก0ถึง20 มิลลิแอมป์ได้นะครับ โดยการออกค่าตรงนี้เนี่ยให้ไปสั่งค่าที่ D8080 โดยมีช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 4095 นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะหยิบตัว มัลติมิเตอร์มานะครับ เราลองไปที่ voltage ก่อนนะครับ ผมไปที่ย่านอ่านค่าประมาณ 20 โวลต์นะครับ แล้วผมก็เอาตัวไฟลบจิ้มแบบนี้ ไฟบวกจิ้มไปที่ตัว V นะครับ ตอนนี้นะครับค่าก็ยังไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้ผมจะลองทำการไปกระตุ้นตัว pulse อันนี้นะครับ ให้มันเพิ่มค่า 1,000 ไปที่ D8080 นะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าค่าเนี่ยก็ได้ประมาณ 2.5 นะครับ ถ้าผมลองเพิ่มต่อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประมาณ 5 โวลต์นะครับ ที่ค่า 2,000 แล้วก็ที่ค่า 3,000 เนี่ยก็เป็น 7.5 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเข้าใกล้ 10 โวลต์นะครับ ก็คือค่านี้นะครับ หากเป็นกระแสนะครับผมลองปรับเป็นโหมดกระแสบ้างนะครับ ในย่านของที่เป็น 20 มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็ทำการรับกระแสแบบนี้นะครับ จากการจิ้มคอมแล้วก็จิ้มตัว I นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้อ่านค่าได้เข้าใกล้ 20 มิลลิแอมป์นะครับ ผมลอง reset ค่ามันดูนะครับ ก็เป็น0นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว PLC รุ่นนี้นะครับ มีราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ อันนี้ไม่รวมถึงการเอาไปเชื่อมต่อแบบ RS485 หรือว่าเอาไปพูดคุยผ่าน Modbus TCP/IP นะครับ หากใครกำลังฝึก PLC อยู่ หรือว่าใช้งานที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำสำหรับช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ หากท่านชอบซีรีส์วิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ